ก็พูดถึงในเรื่องการทำสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆให้มันลงตัวอย่างมากๆก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับซันอ้าวเสียบอล
สองหนึ่ง สองหนึ่ง ไปเองแล้วครับ เอ้า เปลี่ยนใจให้สวยครับ
นี่เรียกว่าดึงตัวมาก่อนนะครับ
อ่า อ่า พอบาตันถลำก็ให้เลย
เหลืออยู่แปดสิบวินาทีครับก่อนพักครึ่ง
บูเกอร์สามแอสซิสต์กับเก้าคะแนน หาจังหวะเองครับ บาตัน
นี่เอาทางคริสพอลมาปิดครึ่งนะครับ เขาใส่เธอสายเบอร์สามเหมือนกันนะครับย้ายกลับไปที่ชิคาโกสกายนะครับเพิ่งจะได้แชมป์ไป
เก่งมากนะครับ โอ้ มอริสยิงสามเลย
ส่วน ซี พี ทรี ผู้ชายนี่ยังไม่ได้แชมป์นะครับ
ก็ได้อารมณ์อีกแบบนะครับ เป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยครับ โอ้ นี่ครับ ต้องโชว์ดังนิดหนึ่งนะครับ กอร์ดอน
สำรองที่ใช้นี่ก็ใช้เท่ากันคือฝ่ายละห้าคน อย่าลืมว่าทางฝั่งของฟินิกซ์นั้นได้เจเวอร์แม็กกีนะครับเข้ามาเป็นเซนเตอร์สำรองอีกคนนึงครับ
อืม
โอ้โห
นี่ยิงสามเลย อือหือคอมรอนเพน
ไล่มาเหลือห้าเอ้าเหมือนกับขาไปพลิกหรือเปล่าครับ แม็กกีนี่อย่างน้อยๆเอามาเป็นตัวที่ทดแทนเดโรซาริชซึ่งเจ็บยาวนะครับ เอาโห
เอาเยี่ยมมาก
ฟื้นเลยครับไล่เหลือหก บอลยังเป็นของทางฟากเดนเวอร์ครับ ออกนอกมากรีน สามแต้ม
อืม มาแล้วฮะ คริสพอลค่อยๆไต่แล้วครับ ไหลสวย ทับใส่เลยฮะ โอ้โห ด้านล่างมันตัวเล็กเองครับ เรียบร้อยเลย อ่ามอริสออกมาข้างครับ นี่นะครับ ต้องบาตัน
โอ้ลูกนี้นี่ น่าจะเกือบจบแล้วนะครับ ที่นำไปตั้งสิบหกคะแนนในควอเตอร์ที่สอง
ควอเตอร์สองฟินิกซ์ทำทั้งสามสิบแปดแต้มนะครับ แต่พอมาโดนควอเตอร์สามเดนเวอร์ทำสามสิบสี่คืน
โอ
โอ้โห
้ ปิดกล่องครับ
ก็ซ้อมยิงไปครับ อ่าเพิ่งลงครับ แต่ก็อาจจะช้าไปแล้ว
ปีที่แล้วเนี่ย phoenix suns อุตส่าห์ชนะไปห้าสิบเอ็ดเกมแพ้แค่ยี่สิบไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนเพราะว่า
เออจริงๆไม่น่าไล่แล้วล่ะครับ
เออ ส่วนเดนเวอร์ปีที่แล้วชนะสี่สิบเจ็ดแล้วก็แพ้ไปยี่สิบห้านะครับ ก็ปีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าฟินิกซ์ จะลงเอยอยู่ที่เท่าไหร่ปีที่แล้วนั้นแข่งกัน ทั้งหมดเนี่ยก็คือเจ็ดสิบสองเกมนะครับ